สวัสดีทุกท่านทุกท่านด้วยนะครับแล้ววันนี้เรามาอยู่กันใน map Tsunami Simulator แล้วนะครับ map นี้ผมเคยอัดมาแล้วนะครับ รู้สึกว่ายอดวิวอัดน้อยมากนะคะท่านผู้ชม มันอย่างน้อยเลยท่านผู้ชม ไหนดูซิมีชื่อเราไหมเอ้ยมีชื่อเรา แต่ดูไม่ทัน ไอ้เราใจ โอเคนะครับมาดูส่วนตัว map นะครับ ผมเคยอัดไปแล้วแหละ ก็คือคนที่ติดตามผมมาตั้งนานแล้วนะครับ จะรู้นะครับ แต่คนที่ติดตามผมมา ไม่นานนะครับ อาจจะยังไม่รู้นะครับ ผมตอนนั้นผมไปกับ MDMD แล้วก็แรดนะครับ ว้าว KFC ว้าวว้าว ว้าวร้าน KFC ไปกัน เอ้ยเหรียญเหรียญนะฉันเอาก่อนเนอะ เฮ ไม่มีใครได้ฉันเอาเหรียญก่อนไอ้กล้วยไอ้กล้วยจะเป็นคนหยิบเหรียญทั้งหมดเอง โอเคสุดยอดเรามาถึงสุดได้แค่นี้เพื่อน เรามาถึงสุดได้แค่นี้เพื่อน ตายกูตั้งแต่ตายตายบอกว่าตายก็ตายจริงๆด้วยอ่ะเรามาสุ่มได้หรือเปล่าเนี่ย เอ้ยสุ่มได้สุ่มได้อะไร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  อะไรได้อะไรได้อะไรอย่า อะไรได้ วัดแจ็คพอตแจ็คพอตอะไรแจ็คก็ไม่ไปแล้วไม่อยู่แล้ว โอเคนะครับ แล้วทำยังไงให้มันได้แต้มอ๋อนี่ไงครับ shop ผมมีสองไฟนะไม่ได้ shop ที่ อันนี้เท่าไหร่กี่บาท อันนี้สี่นี่มันสี่หมดเลยนะ นี่มันสี่หมดเลยอ่ะไปดูสิ่งสุดท้าย21ไหมก็สูงราคาสูงสุดน่าจะ21ไม่ราคาสูงสุด25 25ราคาสูงสุด25นะครับท่านผู้ชม โอเค เสร็จสวัสดีกาว channel ว้าวไม่ได้เจอกันตั้งนานสวัสดีคุณเจ้า channel บอยนะครับสวัสดีสวัสดีวู้ฮู้ สวัสดีวันเสาร์อาทิตย์ผมจะไม่ได้ลงกับคนที่วันทูเพย์นะครับ ซึ่งวันจันทร์ผมก็ไม่ได้ลงนะครับ เพราะว่าลงกับคนที่วันทูเพย์นะไม่ได้เกี่ยวกับไอการลงคลิปนะครับ ก็คือผม เกี่ยวกับไอเนี่ยหล่นหล่นหล่นท่านผู้ชม โอเคนะเพื่อนเราต้อง โอเคนะครับคุณกาว channel เราต้องขึ้นไปสูงที่สุดนะครับ ระวังสึนามิด้วย อันนั้นไงสึนามิมาแล้วแต่คุณกาว channel ยังไม่ตายแน่นอนนะครับนั่นไงสึนามิครั้งแรกนะครับยังไม่ตายนะครับท่านผู้ชมผมไม่ต้องไปตื่นตระหนกตอนที่สึนามิลองพัดมานะครับเนี่ยโอ้ชั้นที่สองนี่ตายแล้วนะครับท่านผู้ชมอันนี้ตายแล้วนะครับน้ำมันนี่น้ำ คุณกาว channel ขึ้นไปอันนี้คนเบียดกันเยอะมากเลย ทุกคนแล้วเราที่มันขึ้นสูงสุดแล้วยังเนี่ยโอ้ขึ้นสูงสุดตายแล้ว ที่มีรถ มา คือวันจันทร์ผมก็ไม่ได้ลงกับคนที่วันเพย์นะครับผมจะลงกับคนเดียวนะครับ หรือไม่ก็ กับคุณเป๋า channel อาจจะมาจอยด้วยโอ้ my god จะมาเล่นด้วยก็ได้นะคะท่านผู้ชม โอเค โอเคนะ เพราะว่าวันจันทร์นะครับ เป็นวันสำคัญนะครับ ก็เลยไม่ได้ลงวิชายาว้าวเพื่อนในได้แล้ว สุดยอดเพื่อนทุกคนสุดยอดมากยกเว้นคนที่ตายนะคนที่ตายก็กดไลค์ให้เลย อีก8 7โอ้โหทักทายทักทายทักทาย 4 3 2 1โอมโอเค ถึงโอ้นี่มัน Playground Tower เนี่ย นี่มันไม่ใช่สนามเด็กเล่นแล้วอันนี้มันตึกจะชัด นี่มันเป็นหอประชุมเป็นหอไฟฟ้าแล้วกันเป็นหอไฟฟ้า หอไฟฟ้าแดงขาวอ่ะเคยเห็นไหมท่านผู้ชมท่านผู้ชมเคยเห็นไหมครับท่านผู้ชม ผมเห็นประจำอ่ะเห็นประจำเห็นทุกที่ทุกเวลาขับรถไปไหนเจอทันทีเอ้ยคนมันชุลมุนเกาะเสานั่นไงนะครับเป็นเสาแผงไฟฟ้านะครับผมว่าแล้ว เอ้ยเอ้ยชุลมุนวุ่นวายกันจังเลยเอ้ยเอ้ยไอ้นี่มันมีคนสร้างเกาะด้วยท่านผู้ชม มันคือตรงนี้ที่ตรงนี้เอ้ยเอ้ยเอ้ย พวกที่มีร่มนะครับมันจะ epic มากนะครับ คนที่มีร่มนะครับอ้าวคุณกาว Channel นายขึ้นไปได้ยังไงเอ้ามาแล้วเหรอคุณกาว Channel ว้าว โอ้โห ขึ้นมาใกล้ตายแล้วโอ้โหพวกเราตายรอดไม่รอดไม่รอดกันหมดแน่ไม่รอดทั้ง แบบนี้นะครับท่านผู้ชม ไม่รอดทั้งคอกแน่ ตายโอเคนี่นะครับโอ้โหเห็นเนี่ย FFJT โอ้พวกนายสร้างล่วงหน้าไว้ก่อนเลยนะเพื่อน เว้ยทำไมพวกนายต้องสร้างล่วงหน้าไว้ก่อนนะเพื่อน มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะเพื่อน นี่นะครับคน epic 2021 คุณเอา Channel อยู่ไหนอ้าวหวัดดี Rusty Building ว้าว map ก่อสร้างเอ้ย โอเค มันเป็นสนิมใช่ไหมผู้ชมเป็นตึกสนิมนะครับ โอเค พวกเราขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา คุณกาว Channel มาโอเคเดี๋ยวผมจะรอ คุณกาว Channel นะครับโอ้คุณกาว Channel มาเลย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 มาขึ้นมาตามมาตามมาโอ้ยคนเบียด เบียดเยอะเยอะโอ้ยโอ้ยโอ้ยตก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  ตกอีกแล้วตกอีกแล้วท่านผู้ชม ตายตายหมดแล้วตายหมดแล้วชุลมุนเฮ้ยพุทธพิมาพัดตายกันทั้งคอกอันนี้บอกแล้ว ไม่สามัคคีกันก็เป็นอย่างนี้แหละครับท่านผู้ชม ไม่สามัคคีกันก็เป็นงี้แหละ น่าจะต่อแถวกันนะต่อแถวยังมีระเบียบ <laughs> ไปต่อแถวตายกันทั้งคอกบอกแล้ว <laughs> โอเคคุณกาย Channel โอ้โหเราเละกันทั้งคอก เละกันหมดนี่นะครับ บนนี้นะครับ ผมจำสิ่งหนึ่งได้นะครับในประวัติศาสตร์ในเกมนี้นะครับ คือผมอะจำได้ว่า MDMD แล้วก็ใครสักคนนี่แหละอ๋อไอ้เจ้าสุกิจเกมนะครับ ไปเล่นแบบนี้นะครับ ตอนประมาณตอนนั้นผมก็ได้มีคลิปอ่านแล้วนะครับก็ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งตอนนั้นมันเกิดเหตุการณ์ที่แบบน้ำมันท่วมท่วมมาจนถึงตัวเนี้ยเกิดของเราเนี่ย Happy Home โอ้ผมจำได้ Happy Home คืออะไร นี่ท่านผู้ชมผมว่าแล้ว Happy Home กันนี้ แล้วไปหลบตรงไหนล่ะอ้าว นี่หลบอยู่คุณเต๋า Channel จ้า คุณเต๋า Channel รีบมาเลยเข้าคุณเต๋า Channel คุณเต๋า Channel โอ้ คุณผู้ชมโอ้คุณเต๋า Channel ว้าวคุณเต๋า Channel รอดอยู่เหมือนเดิมเลยคุณเต๋า Channel ไม่ได้เจอกันตั้งนานไปเติมเกมมาใช่ไหมเนี่ยโอ้ทรงผมเทพขึ้นนะเนี่ย โอ้หน้าตาเหมือนสควิดเกมที่พี่ฉันเคยอัดคลิปด้วยเลย ดูหน้าดิ โอเค โอ้ my god เราไปเกาะตรงภูเขาตรงนั้นมันจะดีกว่านะคุณเต๋า Channel คุณเต๋า Channel ว่างไหม เออฉันก็ว่างเหมือนกันนะเราไปแกะตรงนั้นเนี่ยมันสูงกว่าเยอะเลยเออไม่ต้องมาแบบอะไรนะ โอ้โหแล้วแกะตรงนั้นแกะจะทำขึ้นแล้วเราก็ตายแต่พอเราหนีไม่รอดโอ้โหอยู่ไกลแล้วขนาดนั้นจะไปยังไง เห็นไหมเป็นแอดมินก่อนถึงจะได้เออไปขอแอดมินใครล่ะ แบบนี้มันไม่ให้แอดมินง่ายๆนะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบไปแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องมาได้เลยนะครับบายโอ้อย่าลืมกดติดตามด้วยนะช่องกาวแค่ Channel นะครับท่านผู้ชมบาย